สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์พิสิษฐ์พยากรณ์ สำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ท่านที่มีลัคนาเกิดในราศีมีน เป็นการพยากรณ์ดาวจรประจำเดือนตุลาคม 2565 นะครับ ชาวลัคนาราศีมีน เดือนนี้ ดาวประจำตัวท่านดีนะครับ ได้รับพลังที่ดีทีเดียวจากพระอาทิตย์ ก็จะแบ่งเป็น2ช่วงในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่โอกาสดีมากๆไม่ว่าจะเป็นการสะสางเรื่องงานการแก้ปัญหาเรื่องงานการดำเนินโปรเจกต์ใหม่หรือโปรเจกต์เก่าขยายโปรเจกต์ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีนะครับตัวท่านก็มีพลังนะครับ ได้รับการสนับสนุนจาก ผู้หลักผู้ใหญ่คนที่อยู่ในวงการงานเป็นอย่างดีนะครับ และท่านก็ยังสามารถที่จะมีงานการหรือโปรเจกต์ที่คิดเป็นระยะยาวหรือเรื่องใหญ่ๆได้นะครับในเดือนนี้เป็นอย่างดีนะครับ ก็รีบดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในครึ่งเดือนแรกส่วนครึ่งเดือนหลังนั้นเนี่ย ดาวพระฤหัสเนี่ย ได้รับแสงพระอาทิตย์น้อยลงไปนะครับ ก็อาจจะมีการชะลอตัวลงบ้างนะครับก็เป็นจังหวะนะครับเป็นจังหวะที่ท่านจะวางแผนชีวิต ทางด้าน ญาติพี่น้อง ก็ดีนะครับสามารถ อุปถัมภ์ค้ำชูกันไปได้คือท่านจะพึ่งเขาก็สามารถพึ่งได้เขามาพึ่งท่านท่านก็ช่วยเหลือได้อันนี้ดี ทางด้านการเงินนะครับก็เรียกว่ามีการหมุนเวียนเงินที่ดีนะครับรายได้เข้ามาเป็นลักษณะของเงินก้อนใหญ่ๆนะครับที่ท่านทำเอาไว้ จะเป็นลูกหนี้เก่ามาใช้หรือเป็นโปรเจกต์ที่ท่านจะต้องติดตามทวงถามมาเนี่ยเดือนนี้ไม่ได้แต่ระวังเรื่องการใช้จ่ายนะครับเพราะว่ามันมีดาวสัมพันธ์ไปว่า บางครั้งเนี่ยท่านอาจจะใช้จ่ายเรียกว่าไปลุ่มหลงการใช้จ่ายในบางเรื่องจนสุดโต่งหรืออาจจะไปมีศรัทธาในเรื่องผิดๆนะฮะทำให้ เงินทองเนี่ยมันรั่วไหลไปได้เพราะดาวพระราหูเนี่ยยังค้นทรัพย์ท่านอยู่ก็เรียกว่า เงินหาได้แต่การใช้จ่ายต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการใช้จ่ายแบบภาวะอารมณ์พาไปนะครับ มาดูทางด้านความรักในเดือนนี้ชาวลัคนา ราศีมีนนะครับ ก็ในช่วงครึ่งเดือนแรกเหมือนกันดาวที่เกาะกลุ่มมานะครับจากดาวปัตตนิดาวพระศุกร์อะไรเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับอยู่ในภพปัตตนิเรียกว่าท่านจะมีความสุขกับคู่ของคนรักเป็นอย่างดีคู่ของคนรักก็สามารถช่วยสนับสนุนค้ำจุน ทางด้านการงานทางด้านเกียรติยศชื่อเสียงด้วยนะครับแต่ในช่วงครึ่งเดือนหลังก็จะแผ่วๆลงไปหน่อยอาจจะเป็นว่ามีภารกิจที่จะต้อง ต่างคนต่างทำมากขึ้นนะครับก็ ใน ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการงาน นะครับ ทางด้านความรักมันจะมันดีอยู่ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับแต่ชาวลัคนาราศีมีนในเดือนตุลาคมนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแหละครับแต่ในช่วงดีมากๆอย่างที่บอกไปแล้วอยู่ใน part แรกนะครับ ก็เราสามารถวางแผนได้นะครับตามอิทธิพลของดวงดาวครับแล้วกลับมา พบกันในเดือนหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมกันอย่างต่อเนื่องสวัสดีครับ